เขาบ่เอาอันนั้นมากวาดบ่มีบ่ขาด เอาไม้ก็ได้กวาดกวาดกวาดโฮมกันแล้วก็จูด
เพื่อจะเก็บไปจุไผ่ได้นี่นะ
อืม
จุ ไฟ
ใครเป็นคนบักนี่
เอา
เจ้าเอาจักบ่ตัดเจ้าเจ้าก็ตัดเป็นบ่จักนะ พูด
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเอาเฮ็ดตกอะไรนะ
เอ้าเอ้าเอ้าเอ๊ะ
เฮ้ย
บ่ทันครับพี่น้องเฮ้ยผมแล่นแล้วเอ้า
เฮ้ย เอา
มาแล้ว
หลังจากที่อ่าไปถ่ายอ่าคลิปน้องมาแล้วก็นี่แหละพากันมานั่งอยู่ห่มอยู่เงาเนาะพี่น้องมันแดด
หมดจะได้
มื้อนี้บ่ได้เอารถมาขี่มานำกัน มันแดดนะพี่น้องก็เลยมาพักอ่าส้นห่มเช้าเย็นนี่แหละนะพี่น้องในต้นข้อนี่มันแข่งกันหลายๆจังเพาะน้องบุญทวีกับน้องสายฟ้าจึงว่ามักขึ้นเนาะพี่น้องอ่าย้อนว่ามันลายนี่เนาะเออมันแข่งนี่ก็แซ่บอยู่ได้หอมกุ้มกุ้มอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่า
เมื่อน่ะบ่าวว่าบันบ่น้อย
เนาะ กะสั้นกะ
จุดกระเป๋านั่นแหละ
สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆและกันหลังจากนี้ก็น่าจะไปหาพ่อตู้โจยเพิ่นพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
นี่จะ
เอาเด้เนาะพี่น้องมาอยู่ห่มให้ได้สบายดีบุญทวี
ย่างนี่
แดดบ่
แดด
ไม่ย่างนะ
แดดแล้วเนาะสองมื้อเลย
แดดอะไร
อืม
แรงแห้งแดดมาถามว่า
เออโอ้ยงานดอกคนไม่ไทยเลย
แรงแดดบ่
อยู่บ้านก็มี
โดย
อืม
เออนี่ต้นข้อนี่
ในใช้มันแข็งน่ะ
นี่ต้นข้อ
ซึ่ง
ต่อยเบิ่งดู
อะไรวะ
เออ
นี่น้องไปนอนนอนอยู่อู่นี่รวยอยู่นี่ล่ะ
คะแนนจะขึ้นอ่า
โอเค โอเคโอเค
ในไรไอ้นี่ไฟสะฮอนบุญทวีปะปงลงก่อนปงลงก่อนไฟฮอนอันนี้ฮะ
ไอ้
อันนี้ฮะฮะฮอนเถิงมาได้นี่ฮะ
ต้นวัน
เมื่อวานนี่โอ้เกือบแล้วแล้วได้นี่เนาะ
น้ำบาดาล
เออย่างมาพบก่อนไป
ไปทางไหนน้ำบาดาลเนี่ย
อืม
น้ำบาดาลไปทางไหนน้องบุตรีนี่
อ่า
เตียง
ก่อนเตียงน้องพ่อ
เลย
โอ
ก็มีข่าว้ว่าที่งานเขาก่อนเตียงที่ตั้งบ้านเจ้าพ่อ
เลย
อ๋อตั้งบ้านให้ คุณคุณได้บ้านต้นไม้ออกเนาะ
เออ เขาบ่เอาอันนั้นมากวาดบ่มีบ่ขาด
บอก
เอาไม้ก็ได้กวาดกวาดกวาดโฮมกันแล้วก็จูด
เพื่อจะเก็บไปจุไผ่ได้นี่นะ
อืม
จุ ไฟ
ใครเป็นคนบักนี่
เอา
เจ้าเอาจักบ่ตัดเจ้าเจ้าก็ตัดเป็นบ่จักนะ
ใช้ มันโกงมานะ
แม่น
เขาบดเตียง
โอ้
บ่เตียงตัดได้นี่นะ
ก็เป็นอันตัดงามันเนาะ
แม่น
น้องบุตรีเป็นคนตัดงามันแม่นบ่
บุญทวีมีแต่ฮ้อนอันนี้เนาะ
บอต้า
เพิ่นตัด
อืม
ตัดลำมันออกเลยเพิ่นจะเลื่อยมาเฮ็ดไม้ไม่เสร็จไม่แป้นนะเนาะ
โดย
เพิ่นจะตั้งเฮือนให้บ่
โดย
อืมอืมอืม
อ๋อพี่น้องผมบักให้ต้นบักใหญ่ตั้งเฮือนให้น้องบุตรี
อันนี้บ่นกฮะขึ้นเบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ใช่นกน่ะ
อืม
ลูกเอี้ยง
นกยังน่ะ
ลูกเอี้ยงไม่เข้า
นกเอี้ยง
เอี้ยง
แม่
เออ
ไม่เข้านี่แม่มาลาย
อ๋อเบิ่งมึงดูนี่ใช้ไม้แข็งว่าคือมักแท้ต้นไม้แข็งนี่กับสายผ้า
ก็
แม่นแหละ น้องบุญทวีบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อกับน้องสายฟ้า มีแต่ขึ้นก็มาแข่งกันนี่แหละนี่
ไม่น้ำกัน มือหน้าไปยังไม่ไปเลย
มีไม่แข้งยับไปหมด
<laughs>
เนาะ
อ่า ต่อยมาแข่งมันบ่คือต่อยมาข้อเด้อเนาะ
คืออะไรตอนไหน
อ่า
มีปีกบินไปแล้วอ่ะ
<laughs> อืม
เอ้า
แม่นบ่น่ะ
แมน ไปต้องหาว
เออ
เบอร์ต้องหาว
โอ้มีแต่แม่งขนูนแหละบ่บ่แม่นแตนบ่น่ะ
ไม่ร้อย ไม่ร้อยเนาะ
แตนบ่จัก
โอ้ยผมมีที่ตูเบาเวียดกับเบอร์ตาเบอร์ตะวันนี่
<laughs>
ไปแล้วตัวนึงไปแล้วผุดไปแล้วผุด
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเอาเฮ็ดตกอะไรนะ
โอ้โอ้โอ้เอ๊ะ
เฮ้ย
ท่านครับพี่น้องเฮ้ยผมแน่นแล้วเอ้า
เฮ้ย เอา
มาแล้ว
เอา
ก็เจ้าจนหัวทางผูกอะไรไม่แก้
โอ้ <laughs> โอ้ยไม่แค่มีปีกผู้พูน
โอ้ปลาเชือกบาดนี่พี่น้อง
ปลายเชือกพูน
บ่ได้ใกล้
บ่ได้กินอันนี้ฮะ
เนาะ
อ่า
เมื่อยแล้วล่าได้นี่ฮะเพื่อจะได้ตัวนึงก็
<laughs>
คือตัวน้อยยังไม่ได้กินนี่
ทันบ่
บอก
ทันยับ
อืมบ่ทันซ้ำ
อืม
มากับบอกคำไพ่เพิ่นมื้อนี้นะพี่น้องเนาะสบายดีบ่คำไพ่
เจ้า โดยสบายด
เอีอน้องพี่น้องพาเขาไปกด
แม่นเพิ่น
เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อบอกคำไพ่เด้อพี่น้องเด้อ
พาเพิ่นไปหาอะไรไปแจ้งพี่น้องเอ้ย
เออ
มันทันเนาะบ่เอ็น
แม่นและ งูบินได้ก็มีได้ เคยเห็นบ่บุญทวี งูบินได้ได้
บอก
กาต้มน้ำเคยเห็นบ่
ฮะ
กาต้มน้ำ บ่บ่เคยเห็นกาต้มน้ำ
บอก
เคยเคยเห็นแต่หมอกานะกาเล็กจ้ะ
อ๋อ อ่า
<laughs>
<laughs> พูดไปแล้วพูดหลายตัวเลยพูด
โอ้สองตัว
โอ้
เฮ้ย
เอา
เอา
เอาตกแท้ๆตัวนี้ตกโอ้โหเดี๋ยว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 
เอาเอาตัวตั้มนี่ตัวตั้มนี่ไปแล้ว เอาเอา
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา เอา
เอา
เอา
ไม่ใช่หาเกิดกับเห็นบาทนี่
<laughs>
ปีหนึ่งไป ปีหนึ่งไปทางไหนปีหนึ่งไปทางเหนือ
โอ้ย มันบ่ตกดอกอันนี้ฮะมันลม
เนาะ
มันคือฝนตกเลยเนาะ
แม่นมันตกแล้วปีกมันนักบ่เนาะ
โอ้แม่นแม่นแม่นโอ้ให้หน้าเพิ่นก็ใหญ่เนาะพี่น้องแต่พอเข้าก็งามอยู่อันนี้เบิ่งต่อเพืองนี่ เนาะ
ทางนั้นเป็นกาอ้อย กาอ้อยเนาะ
หน้าเพียงอยู่นี่ บ่ได้กินดอกอันนี้
ร้อยกว่าเนาะ แล้วก็ร้อยสามสี่สิบร้อยห้าสิบเนาะ
แม่น
กูได้ทางลูก
ให้มันก็ธรรมดาอยู่
สามโตบ่ โอ้บ่ได้กินดอกอันนี้
อะไรแค่จุด อ่ามันยังไม่ได้จะกู
<laughs>
อุ้ยอุ้ย ลาลาลา
เห็นบ่โตมัน
ดีดี ดีดีลูก
แม่ไปแล้วดิ
ปอแตนบ่นี่
เออเอา
เอาเอา
เอา
เอา
ลงได้
ตกแล้วตกแล้ว
ลงได้ไปเลยครับ
ลงแล้วตัวนี้
เอาเอาเอา เอาเอาแม่ลงแล้ว
<laughs> มีแต่ไม้เนาะพี่มานั่งพี่มานั่งพี่เอามานั่งพี่ก็ได้พี่นั่งข้างหน้าพี่โอ้ยเนาะพี่น้องปล่อยมาแข้งก็บ่ได้เมื่อยชื่อแล้วนี่
เมื่อยอ่างมาเงยเมื่อยก็สิไปเช่า
เออ
โอ้ย เมื่อยสิบสามตัว
ได้จะขึ้นเอา
แต่ใบมันทลายพุ่นบ่
เลย
บัดนี้ใบมันลายแล้วบ่ได้บัดนี้
แก้วกินเนาะ
ได้
ได้มาแล้วเฮ็ดจะได้กิน เอาไปขายบ่
จี้บ่
จี
จีกินกับข้าวบ่หรือว่าจีกินที่ดอกนี่
จะกินละนี่
จีกินดล่านี่ มันก็บ่เผ็ดถึงโตมันเหนียวมันเผ็ดมันหยังนะ
เฮ็ดแท้
กินเฉยบ่บ่ได้บ่ได้เอาออกถิ่มบ่
เฮาบ่กิน
เฮาสิฮู้ได้จังไดว่ามีตัวเผ็ดตัวบ่เผ็ด
เฮาเฮาฮักเบิ่งก่อน
หักเบิ่งก่อน ส่วนหลายนี่เป็นตัวผู้ตัวแม่มักเผ็ด
ตัวผู้
ผู้เผ็ดสุด
ตัวผู้
ตัวแม่เขากินได้ตัวมัน
แห้งมันหลายตัวผู้เนาะ
เลย
แห้งมันหลายจึงเผ็ดเนาะบ่เอ็น
แม่นแล้วไปยังอะนะผู้โอ
แม่นยัง้อะโตยังอะน่ะ
ใหญ่แท้นะผู้
อู้ตัวเป็ด
บ่เหี่ยว
ยังนี่มาเลย
กากาเขตนกเจ้านกย่างบ่
อ๋อใหญ่แท้นี่
ตัวเป็ด ตัวเป็ดเป็ดป่า
อันนี้เห็นได้
แห้งได้นี่ฮะ
มันบ่แห้ง
เออ
เป็ดป่าบ่เนี่ย
ตัวเป็ด
แห้ง
ตัวเป็ดป่านี่
ย่านได้ก่อน
อืมแห้งแห้งแห้ง
แห้ง
อืม
ไปขี่ลังมัน ไก่
ใหญ่เนาะ
มาแต่หนองนะ
ปิ้ง กินเลย
บ่ได้แม่นแล้วนี่
บ่แม่นบ่พ่อเฒ่าเจ้าบ่ย่างมาพะย่างมาใต้
พอเท้า
นี่
มา
กับน้องเจ้า
สายผ้ากับบุญทวีมาเลยเนาะพี่น้อง
คอยว่าแล้ว
อ้าวเอาอยู่พี่
เห็นมาสิมา มาก่อนมานี่ไวเนาะ เจ้าของบ่ทันมาฮอด
จะคู่จัก
ฮู้จักแล้ว
สัญชาตญาณเปล่าวะ
สัญชาตญาณ
คัน
นักฆ่า
อืม
ฮู้จักเบิด <laughs>
<laughs> คันมามาแล้วคนต้องมาแม่นบ่
แม่น
เออ
เพราะว่าต้องฮอดก่อนเจ้าของอยู่แล้ว
คือออกหน้าคือกันแม่นบ่คันมากับคนออกหน้านี่มาอยู่ฮอดเฮือนก่อน
แม่น
ผู้เมียอยู่เฮือนนี่รู้จักแล้วเฒ่ากับไผมาแล้วเพิ่นว่า
มาแล้วมาแล้วเรามาแล้วนอนหนึ่งก็เห็นนักปลอกมา
<laughs>
เพราะว่ามาสิฮอด ก่อนเจ้าของอยู่แล้ว
อืม ออกหน้าคือกันมันนี่ฮอดก่อน
แม่น
อืม
คนหอดน้ำลังแต่มาหอดก่อนเร็วเกิน
อืม สรุปแล้วคนกับมาผู้ใดฉลาดกว่ากันบัดนี้
<laughs>
<laughs>
มา มากะ คนนะอันบ่ฉลาดจะมาเนาะ
เออ
เพราะว่าได้
จังฮอดตำหลังเนาะ
แม่นแถมได้เห็นหน้าให้อีกได้ให้คนให้มากินอีกเนาะคนเฮา
<laughs> หมูเฮ็ดนามากินข้าวเขาว่า
มานี่ฉลาดได้มา
อืม เคยฟังบ่นิทานหมูเฮ็ดนามากินข้าว
เคยเห็นอยู่
ที่แรกๆอะเพิ่นผู้เจ้าไปลิ้นเนาะ แล้วก็จะให้หมูดุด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 ท่วมเบิดบัดนี้ ฮอดเวลาเจ้าของสิมาบัดนี้ มามานอนเบิดมื้อแล้วเจ้าของสิมามันให้หมูพักผ่อนบัดนี้
หมูเมื่อยเลยเนาะ
หมูเมื่อยแล้วก็มาลงไปเหยียบบัดนี้
มีแต่ห้อยหมา
อ่ามีแต่ห้อยมา เจ้าของมาก็ว่าหมูขี้คร้านบัดนี้
มีแต่นอนเว้นบ่
มีแต่นอนเว้น เจ้าของตีดังดังเว้อบัดนี้
อืมแนวนั้นเนาะอันว่าที่หมู
<laughs>
ดังเวอร์นะ
ที่หมูดังเว้ออะเออ
ไปนะ
โอ้พอตู้กับอ่าสายผ้าจักมาจากไหนนี่
เนี่ยอยู่หลังนะ
โอ
สบายดี้สายผ้ามาพี่ดูเอามาเบิ่งดูได้ยังนะ
ได้ยังนะ
ไปไหมเอามาพี่ดู
ได้เครียด
มานั่งพี่มานั่งพี่เอ้ยนั่งลงเออนั่งลง
เขียนเอาหน่อยสิวะ
อืม
เก็บเอา
ได้ยังอันนี้ฮะสายผ้า
ได้ขี้
เครียดให้ได้เอาอันนี้ฮะ
เอาแถวเขาขุด
เบิ่ง
โอ้หัวจีหล่อตะกี้
โอ้มีแต่ตัวใหญ่เด้นี่นี่แหละนี่พอปิ้งได้นี่เนาะ
เครียดยังนี่บางแอนเครียดยัง
เขียนหน้า
เขตอีโมเขตจนาคาคำ
เครียดเขียดโม่เนาะ
เขียนอีโม
ตัวใหญ่อยู่นี่
โม่
ในแถวไปเอาป่า
ไปเอาฝาเอามาหมดเลย
เป็นยังไง
เขารู้เลยกันน้อง นะ
บ่ใช่ผ้า
ยังไปลงอยู่
ลงงุมมารถ
ลง
ปล่อยลองเบิ่งได้บ่ใช่ผ้า
งุมมารถ หักขามาเลยเนาะพ่อเฒ่า
หักคาเลยบ่ได้หักได้เนี่ย บ้านได้จักเช้าตูนี่ห้วยเนาะ
ปิ้งกินกับตำหมักถั่ว
สองสี่
ยามนี่กับมันอยู่แซ่บอยู่ยามนี่
หก แปดสิบ สิบสองผู้ได้นี่
ยามนี่ยังแซ่บอยู่เนาะฝนบ่ทันตกเนาะ
แซ่บอยู่
ยามนี่อันใดคันยามพอแล้วเขาไม่ผมมันเนาะพ่อเฒ่า ยามนั้นโอ้ยปิ้งนี่
มันคักลียามนะฮะ
มันไปเหยียบ
ไฟจะลุกผู้ได้สวดสวดสวดผู้ได้เนี่ย
ไฟจนดับเลย
จะลุกผู้แล้ว
หมด
ถือจะมันเกลียด
อุ้ย
มาพี่รู้จะถามมา
เจ้ากะก้านอยู่บ่เจ้ากะ
บอก
เออกินน้ำซะ
กระปอมกระปอมต้องสิมีหลายแถวนี้เนาะ
คือสิมีเบิ่งทรงนี่
แม่นเป็นป่าเป็นต้นไม้นี่
ไปของวะ
ฝนบ่ทันตกจักเทื่อบ่ประตูจังนี่
ยัง
มื้อนั้นตกทางบ้านเฮาแห้งๆไหน
สองเถื่อเลย
น้ำจุไหลทางออกออกมื้อนั้นน่ะ
อึ่งยึดออกในบ้านฮะ อึ่งก็มีบ่แถวนี่
นี่
อ๋อคือกันจ้ะ
นี่
แต่ก็หลายเนาะบัดนี้มันผู้คนก็หลายเลยประชากรหลายเลยกับเครื่องมือหากินก็
เขาขายมันเบิดนะ
เครื่องมือ
นี่
ป้า
หากินก็มันแบบทันสมัยเลยเนาะ
นะเบา เบานี่
มันเลยเบิด
โอ้ลายโตเติบเลยนี่
อื่นก็
นี่
แม่
มาพี่ใส่ผ้าจะทามมากินข้าวยังมื้อนี่ฮะคือว่าได้อาหารแซ่บว่ามื้อนี่ฮะ ใส่ผ้า
งูได้ถึง
ไป ลงยังกินนี่ฮะ
อันนั้นบ่ว่าปิ้งไก่นะ
นกนะ
บอกปิ้งไก่
อืม
นกถึกเบ็ดแล้วว่าพ่อเฒ่า
อืม
เป็ดยังเลย บาดคอมันฉวดเลย
<laughs> มาพี่มาพี่จะถามนะเจ้าหน้า เอฟ ซี ว่าขี้คุยฮะอ่ามานั่งลงเออ
นะ
ได้ยังกินเช้ามื้อนี้ฮะ
ได้วิ่งไก่
ได้นก
วิ่งไก่
อ้าวคือว่านกใช่
นี่
วิ่งไก่
ไก่อีหยังไก่คนละร่อนฮะ
ไก่เขา เลย
อืมปิ้งเลย
ยังอีกยังบ่หลายหนึ่ง
มีร่อนสองร่อนบ่
หลายหนึ่ง
เออเออ
หลายหนึ่ง
ไผเข้ามาหาแล้วมื้อนี้
โอ้ย
ยังบ่มีวานนี้มีคนเข้ามาหาบ่
มี
จักคน
มาจากไหน
เออ
กับบูกับบู
บ่าวยังเอาชื่อบ่ไผหล่อกว่าหมู่
ดื้อดื้อ
<laughs> เฮียนบ่หล่อสมาจักคนน่ะเห็นบ่บ่ได้มีหนวดได้มามื้อนี้ครับ
มี สีดำดำเลย
<laughs> มีได้ไดตัดแล้วมื้อเช้านี่แท้ได้นี่
ยังคือเก่า
อ่า
อืม
ลกเอามันจังบ่เห็น
อ่า แท้ออกเบิดแล้วฮะ
ลกเอาเบา
อ่าป๊าโตลก
มันเจ็บ
มันก็เหี่ยวเหี่ยแล้วลงอันนี้เนาะ
เพื่อสิเบิดเนาะ
เออ
อ้าว
ใช่ว่าลงไปเอาปลาบ่ใช่ว่า
อ้าวไม่อยากไปน้องเขา
มื้อน่ะบ่ลงไปหาอยู่หนองบ่เห็นเห็นซะ
อ้าว
เขาไปลิ้น
บ่ว่าใส่ผ้าแหละ
เขาไปลิ้น
เออ
เราไปหาน้องเตือนได้ปะ
เออมื้อนั่นแหละ
ไม่ได้
มือไปลิ้นอยู่บุญนั่น
เออลงหาอยู่หนองพู้ขี่รถจักรลงฮอดหนองบ่ได้มื้อน่ะฮะได้ได้ใช้ในโกนฮะ
เฮาเลยเป็นคนจับได้
เราจับได้บักใหญ่เหลืองๆได้ไหมอ่าโต
เมื่อวานนี้ว่าเอามา
หักปันยัง
เบอร์เวียแล้วก็บางลืม
วานนี่ฮะ
บ่เวียดแล้วก็บ่
เออ
บ่เวียดบ่บ่กิน บ่เวียดบ่ตาแล้วก็บ่แซนแล้วก็บ่จิต
อ่า
เบอร์สะเบอร์แซนแล้วมีหนวดแบบเจ้า
มีติ
มี
บ่าวอันว่ามัดผมจอกกันบ่
เลย
แม่นบ่
แม่น
บ่าวมัดผมจอกกันบ่
เลย
เอ้ยบ่แสนบ้านเฮาพี่น้อง มาเอาพี่เนาะบ่แสนก็ดี
มีหนวดนะแบบเจ้า
มีหนวดติ
เลย
อืม
บ่ตาก็มี
ไผหนวดดกกว่าหมู่มานำกัน
<laughs>
คันจงไผดกกว่าหมู่
จักเงายังบ่ฮู้คือกัน
นก
ไป
นกกิ้ว
นั่นน่ะ แม่นแล้ว
ลูกเจ้า
แล้วบ่เฒ่าว่า
ลูกเจ้า
แห้ง
อืม
บ่เฒ่าแล้วบ่นั่นน่ะ พูดน่ะแล้วบ่นั่นน่ะ
ลูกเจ้า ลูกเจ้าสีขาวมันจะเป็นแหลว
ตัวใหญ่เด้
แล้ว
จักโตไปอย่างใหญ่บินขึ้นนี่
แล้วบ่เฒ่าเห็นนี่อ่ะ
แม่นบ่ว่า
ว่าแล้วพันต้น ไปขี่แม่ใช่ปะ
แล้วมุมแล้วคนต้นนะ
มันไม่จะไปขี่นะไปขี่นางนะ
แล้วพันโตนประตูเพิ่นเอิ้น
เป็นหยังคือเอิ้นแลพันโตน
อุ้ย
มันใหญ่ไปเรื่อย
<laughs>
แล้วพันตรง อุ้ยอุ้ย
เอ้า
เสียไอ้
อ่า
เสีย
ว่าแล้วมันตกลงนี้กินนี่แวบโลดเห็นมันตกลงเมื่อกี้นี่ฮะ
ไป
ไปแล้วบ่ได้ครับพุ่น
เฮ้ย
พูดพูดพูด
พุ่นพุ่นพุ่น
ไปเลย
เอ้า
ยายายาบ่ต่อยบ่ต่อย
บ่ได้นะ
หัวอ้ายนะยายา
ว่าเมื่อกี้อยู่นี่เลย
รอมันตกลงนั่นน่ะเห็นมันตกลงปักนั่นน่ะ
มันลงมา
มันก็เห็นอยู่ตอนแรกๆนะ
นอนมันลงมาพักผ่อน
บ่ไล่บ่ไล่บ่ไล่
ไปตัวใหญ่
มันมืดบ่เห็นหุ่งพุ่นต่อยเอาไฟมาใต้ไว้นี่มันเห็นหุ่งมันลงมานี่แล้ว
ตัวเมไข่
อันนี้จะต่อยมันก็ไปแล้วผู้มันเห็นหุ่งมันแจ้งเลย
มื้อแลงก็พากันต่ออีก
ยามมันมืดผมบ่เห็นหุ่ง
มื้อแลงก็พากันมื้อนอนผู้อีกเนาะ
เฮ้ย
เป็นนั่ง คือเมื่อนอนอยู่พุ่น
แต่ระบี
จระบี
ฮะ
บ่แอนนี่ใช่ปืนลมนะ
บ่แม่นบ่หลักไหลเสียงรถ
ไผว่ามีปืนลม <laughs> พ่อตอนแรกว่ามีปืนลม บ่ใช่ป่ะ
เฮ้ยปืนลมมาแล้วนี้เจ้าก็เอามายิงนก
อืม บ่ปืนลมราคาบักแพงได
นะ
<laughs> บ่แม่นปืนดอกกระดาษเนาะมันจังสิถูก
ปืนยังก็เอามาโล
ปืนไปเป็นก้อนนี่คือปืนยังปืนลม
อืม มันกระทุนมันมันกระทุนยิงโลด
มันกระทุนยามันยิงถึงพึก
นกเจ้ามันไปรอนยิงนกเจ้าในข้างฟ้าเนี่ย
เจ้ามาลงอยู่ที่นอง
อือ
บาย
ลายก็ดอ
ใส่แห้วเหยียบไปเฮ็ดแห้วเหยียบเอาเนาะ
ข่อยมาในหนองอะเนาะเขาแนมเห็นกินป๊อเต็มอยู่ในข้างหนองเห็นแฮวเหยียบมันเดียดมันปึ้งขึ้นห้อยตีนป๊อกแลงเอาเลย
นก นกเจ้านกยาง
มันอันนั้นมันยากน้ำมั่วมั่วสิไปเหยียบก่อน
<laughs> เหยียบก็บ่เป็นหยังดอกทรายน้อยๆนี่งัว
นกก็บ่ถึกแล้วเนาะ
หนูกระทุนยังบ่วะมันกระทุนนั่นนะลูกลูกอัวนะ
เอ้ย
มันกระทุนลูกอัวจะกระทุนหกสิบเก้าพันน่ะ
มันกระทุนมาหาปลาไหลฮะ
แอน
<laughs>
คนยิงลูกลูกใส่ลูกอัว
อยู่ใช่น่ะ
เห็นเขาขายในติ๊กต็อก
ยิงได้บ่ยิงถึกบ่น่ะ
โอ้มันก็
อืม
มันเป็นตากล้อง
ยิงใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่จนหัก
หั้นเด้นกอันนั้นมันไข่อยู่เนาะหั่นน่ะเด้
ยันมายิงแล้วบ่ถึกนะ
นกเขียวมันลงไข่ในข้างไร่นาน่ะ
นกยัง
นี่ยิงมานี่
นกเขียวกินนี่เด้กิ้วกิ้วกิ้วหั่นเด้
ตายเลย
มันลงไข่ในไร่นาได้เห็นอยู่กินบินลงแวบลง
ใช่
หมาเจ้าซื้อยังหมาเจ้านี่
นี่
มาตะกี้มันสีดำเอิ้นดำเอิ้นแดงแบบนี้
มันเปลี่ยนสี
แม่น
ดี
อ้าว
หมาแดง
ตะกี้สีดำ
คันว่าโจรมามันก็ห้องซื้อแดงๆมันก็ บ่เฮาแน่เนาะรู้จักแหละ
<laughs>
บ่
คันมาแดงนี่ ห้องห้องมาขาว
เออ
โจร
เอิ้นดำ
โจรยังบ่รู้จัก
ดำดำอ่ะ
อันนี้แดงแดงแดงว่าหั่นแกงหางดอกแกงกระโดด
<laughs>
ดำดำอ่ะอ่ะ
ห้า
เอิ้นแดงบ่แดงแดงแดง เออ
เอ๊ะอยากเป็นสองชื่อมามองมันเลย
ลึงไวขนาดได้นี่ฮะลึงคนไวหมานี่
เรื่องไว้
มาแต่เถื่อบ่เห็นมานี่เฮาจักเถื่อ
เรื่องไว้เลยมันมันเคยเห็นเธอหนึ่ง
มันจืดแล้วเนาะ
มันเจอเท่าไหร่มันมันก็เลยอย่า
หมานอยู่บ่หมาเจ้า
บอก
เป็นหยังคือบ่หมานมัน
บ่มาก็บ่เรือเลยแกว่า
มันบ่มีบ่มันบ่มีหนูบ่มีหยังบ่
บอก
ไปกลางคืนกันบ่เห็นหุ่งเนาะมันมีโคมมันก็บ่หมานแล้ว
อืมสิพามันไปใช้มีแต่มันเผาเหือน
อันนี้ฮะหมาเจ้าหรือหมาพ่อเฒ่า
หมาเห่า
ไปกลางคืนมันนอนนี่บ่
เลย
บ่ได้เอาเมื่อนำบ่ตะแลง
มามันบ่เมื่อมันบ่เมื่อมันอยากนอนอยู่นี่
มันนอนในเที่ยงนี่ อืมนอนอยู่ในเฮือนนี่จะบอกว่ามันไปหาลิ้นกลางบ้านผมบ่จักคือเจ้าของมันบ่จัก
พวกเราหลี
<laughs>
มันลอย
กันว่า
เออ
มันลอยไปเนาะ
เขา เขามาเฮาก็นอน
เออ แม่นบ่
แม่เนาะมื้อเรา
เอ๊ะ
เออ
ผู้ผลิตอยู่พู
ป่วงใส่ผ้าไปหาผู้สาวว่ะ
อื
มักผู้สาวผู้สาวรุ่นเอื้อยว่ะแม่นบ่
มไปกันยาม
บ่เรือเลย
มักผู้สาวอายุสิบห้าว่ะ
บอก
ยากจีบ
<laughs>
อันนี้
อ่า
ก็ได้นี่เอาเอาไปกี่มันก็ดีเด้อ
กันดีแม่นอีหลี
แม่นบ่ไปกิน เงินก็แบ่งกันเลยเนาะ
มักผู้สาวรุ่นเอื้อยแม่นบ่ใช่ผ้า
บอก
<laughs>
แม่นกูว่าเงินก็แบ่งกันได้จ้ะพ่า
คือมันเอาหายกูก็เอา
ผู้สาวเอาเงินให้บ่
เออ
อืม
แล้ว
ไปเหลือมาละตื้อ
เออเออ
รอเติมได้เนาะบ่แอน
ตื้อตื้อ
แม่นแล้ว
ผู้สาวจะเอาเงินให้เนาะ
เออ
อืม
เอามันเอาหายเอา
เออ
อ้ายนี่บ่เคยมีผู้สาวเงินให้คือมีแต่ผู้สาวขอเงินนำ
ป้าตอนนั้นมันได้เท่าไหร่วะตอนน่ะหาสิบได้เป็นแสนนะมัน
ป๊าดโธ่
ตอนละเมิดเลยมันซื้อ
บ่แอนก็เคยมีอยู่บ่บ่แอนผู้สาวเงินให้
บ่ได้
มันซื้อเบิด
มีแต่ผู้สาวขอนำได้
เป็นแสนเป็นแสนว่ะ
มือนะครับตอนที่เลิกปุ้นมันมันซื้อปืนมันไปซื้อปืนมันเอาเงินไปหาสิบเท่าไหร่
เออ
เอาไว้เองชาวบ้านบอก
อืม
บอกเลยว่าไอ้มือน่ะ
ก็หลายนาทีพอสมควรแล้วเนาะบอกอภัยเนาะ
โดย
อ่า
เอาคอยังบ่ให้
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็แวะเวียนมาหาน้อง
ตืดตืดตืดเลยเพื่อดาวเฮ้ยเพื่อดาว
บุญทวีเพิ่นก่อนมื้อนี้ก่อนสิขึ้นไปเมืองพลานพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ไปไปเลยมื้อนี้บ่ได้ไปกลับ
มันติกเซียว นอนนอนเฮือนตูจู
บ้านสนุนชัยพุ่นแหละมื้อนี้น่ะ
บ้าคือไง
<laughs>
กลับบ่บ่แล้ว
กลับ
ตัวน่าระยะจับ
ลองถามเบิ่ง
เที่ยวผู้เฒ่าได้บ่เรียน
เออ
ตูโจ้ยบ่
เออ
อยู่บ้านเดียวกันกับลุงโจยบ่พ่อเฒ่า
อืม
บ้านสนงชัย
เดี๋ยว อ่า
เบาเบา
พามาจังอยู่แว่น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
มื้ออื่นบ่มา
วันนี้
ก่อน ไว้คลิปหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันเนาะอ่ะสบายดี
กินน้ำกู
โดยสบายดีน้องวันชัย
อ่าบุญทวี
สบายดี
ไปดูค่ะ